สวัสดีค่ะจุ๋มเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่แม็คโครศรีนครินทร์ ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งเราต้องกินให้อิ่มก่อน วันนี้โลตัสอีเทอรี่เปิดตั้งแต่ 8 โมงนะคะแม็คโครสาขานี้มาหาข้าวกินกันได้ เป็นเมนูบะหมี่ ต้มยำ หมู คือที่โกยขึ้นมาเนี่ยความถั่วความต้มยำเนี่ยมันขึ้นมาเลย
อืม
ขึ้นมาถีบจมูก ทัศนา โคเลเลยกันหิว โอ้ยจะบอกให้กว่าจะได้กว่าจะซื้อมาวางนะ
อืม
กว่าจะซื้อมาวาง
อาจจะได้กินนะ
กว่าจะถ่ายภาพ
อืม
กว่าจะรออาหารมาครบ
สอง
บะหมี่แม่งเย็นชืดหมดแล้ว
สอง สองชั่วโมง
คือแล้วทุกคนก็หิวนะทุกคนก็เข้าคิวรอกินเนี่ยกว่าจะได้กินแต่ละมื้อละเดย์แล้วต้องถ่ายอีก
อืม
ถ่ายคลิปที่ไม่สร้างรายได้อะ แล้วก็ภาพนิ่งก็ได้นิดนึงได้ 0.1 0.2 อะไรเงี้ย กูเหนื่อยมากเลยมาร์ค
ยังไงรสชาติ
มาตับเลยโฟกัส
อืม
ถ้าเมียบอกว่าโฟกัสคือให้จิ้มภาพนิ่ง
อืม
จิ้มไปที่ตับ
ทะเลาะกับมาร์กไม่พอทะเลาะกับผัวอีก อันเนี้ยที่นี่ดีอยู่อย่างนะเพราะว่าที่จอดรถมันเยอะ ไม่ต้องเสียค่าที่จอดรถด้วย <coughs> มาอยู่ครึ่งวันได้เลยอ่ะต่อ
มึงอยากให้ไทยสงบมานะ เดี๋ยวกูจะไปรบกับฮุนเซนให้
<coughs> เป็นไงบ้างอะ
ดูข่าวแล้วเครียด แดกเหี้ยอะไรก็ดูไม่อร่อย
สองแล้ว
ดูข่าวแล้วก็ อ่ะกูกินอะไรอยู่เนี่ย มีสติสเตอร์ไม่มีเลย จะบอกว่าเป็นบะหมี่ต้มยำที่ใช้ได้เลยรสชาติดีแล้วก็เข้มข้นแล้วก็มีเครื่อง
อืม
ดูตับ เป็นมะเร็งเลย รีวิวไปก็เท่านั้นแหละ
อืม
รีวิวดีก็
โอ้ อันนี้แห้งไปเลยนะ
อันนี้เป็นกะเพรา หมูกรอบ พอดีเหลือไปเห็น พนักงานอ่ะเขาทอดไอ้นี่อยู่
อืม
ไข่เยี่ยวม้า ก็คือบอกน้องโยนไข่เยี่ยวม้ามาในจานเลยมาในกระทะเลย ก็จะเป็นผัดกะเพราหมูกรอบ โฟกัสถ่ายภาพนิ่ง จิ้มไปที่ไอ้นี่
โอเคไป
คือภาพละเซน2 เซนก็100 ภาพก็ได้
100 เซน
เหรียญแล้ว ก็ทำแม่งไปก็ทำแม่งไปดีกว่าเล่นเฟซเปล่าๆปี้ๆทำไปด่าไปบ่นไป
อืม
แล้วสักวันต้องได้เบิก
อืม
ผักกะเพราหมูกรอบ
ไง อืม
แล้วก็ บะด้วย ไข่เยี่ยวม้า
อืม โอ้
จิ้มยัง
อิ่มละ
ห้องนี้ยังไม่ดี ด่าหมด
อืม ตอนนี้โอ้โหเนี่ยของอร่อยแล้วเนี่ย
ด่าตั้งแต่มาร์กยันหัว อันนี้เป็นอะไรวะ
น้ำจิ้มหน่อยไหม
ข้าวมันไก่
น้ำจิ้มเนี่ย
รอบนี้ไม่ลืมน้ำจิ้มนะคะข้าวมันไก่ทองหล่อ
ปกติใช้น้ำจิ้มตลอด
ข้าวมันไก่บุญทองเกียรติของทองหล่อ
เออ
คราวที่แล้วก็เสียเซลล์เลยอะยืนลืมน้ำจิ้ม ตามมา
ตามไปตามไป
ลาด
ลาด
ยอดแต่แม่ไง วางบนข้าว จ้วงข้าว พูดในนี้นะตั้งรายได้จากเนื้อหาต้องให้เป๊ะ ขนาดนี้ทุกคนขนาดนี้ฉันตักข้าวนะมีไก่บะมาข้างบนด้วยนะฉันกำลังจะเอาเข้าปากแล้วฉันจะต้องพูดคำว่า
เออ
อร่อย ขนาดนี้คุณกำลังรับชม ผมเอ๋สะดวกแบบนี้ รีวิวไปบ่นไป
อืม ที่
ที่แม็คโครศรีนครินทร์ ไม่พอหมดที
อืม ก็ โอ้
คนไทยอ่ะแดกข้าวนะไม่ได้แดกหญ้า นะ อย่าให้ยังโพสต์ด่าใน Facebook เมื่อไรจะออกไป นะไม่ได้แดกหญ้านะแดกผักชีคนไทยอ่ะ โพสต์แล้วขึ้น อ่ะเดี๋ยวถ่ายผัวต่อ
เบรก
ถ่ายเมียเสร็จแล้วถ่ายผัวต่อ ต้องทำคลิปยาวๆ
ให้ได้หกอะไรนะให้ได้6 นาทีขึ้นไป
เฟซบุ๊ก3 นาทีแต่ถ้าเป็น YouTube เท่าไหร่
แปด
8 นาที โหกิน มึงก็กินหญ้าเหมือนกันเหรอ
อืม
มึงเป็นคนไทยที่กินหญ้าเหรอ
บัวกิน
ที่อยู่ในยุค 2568 แล้วยังคิดว่าคนไทยกินหญ้าอยู่
บัว กินหญ้าอ่อน
คนไทยไม่ได้โง่นะ คนไทยเป็นคนมหัศจรรย์นะ
มา
เวลาเกิดเหตุเพศภัยใดๆอ่ะ เราจะช่วยเหลือกันโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องรอรัฐบาล เพราะถ้าเรารอรัฐบาลอ่ะเราคงตายห่ากันหมดแล้ว
อ่ะ
พูดคำว่าตายห่านะ คำบรรยายอ่ะมันจะขึ้นคำว่าตุ๊ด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  ไอ้อย่าไปกินโดนไอ้นี่นะมึงนะกินหมูกรอบนะ
อืม
ผัดกะเพราหมูกรอบ
อ๋อ อืม มีกะเพราหน่อยนึงชอบกะเพรา
เป็นคนที่กินอะไรกับผัวเนี่ยแบ่งกันกินนะ
อืม
มีอะไรแบ่งกันกินไม่เคยไปนั่งกินอะไรหรูหราแล้วผัวไม่ได้กินไม่มีนะ
อืม
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผัวให้มาเนี่ยก็คือเหมือนให้มาถืออะ แล้วเมียก็มีหน้าที่ไปหาซื้อมาให้ผัวกิน เวลากินก็แบ่งกันแบ่งกันทุกอย่าง ใครจะหาว่า อ่ะต่อไป
ผม
เป็นบะหมี่ อยากกินข้างในนะ เป็นบะหมี่ต้มยำ
บะหมี่
รีวิวผัวรีวิวเมียแม่ง เนี่ยสองคนนะกิน3อย่าง4อย่างเลยแหละ เพราะว่าถ้าเป็นวันหยุดอะเราจะกินมื้อใหญ่เลย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไม่กินแล้ว เพราะว่าไม่มีพื้นที่ให้กินแล้ว แต่ที่บ้านยังมีทุเรียนอยู่นะ ในตู้เย็นน่ะ
เออเงาะด้วย
อยู่กับผัวนะไม่เคยให้ผัวอด เป็นผัวจุ๋มต้องไม่อด ถ้าแดกจนข้าวหมดแล้วเดี๋ยวหุงให้ใหม่ จำไว้นะเนี่ย มีผัวดีก็เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อืม
ไม่น่าแหละไอ้เหี้ยซื้อหวยเป่าตังค์ไม่เคยถูกเลยเพราะกูถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดอยู่แล้ว นะ
อืม
แหมปลาบปลื้มไอ้เหี้ย <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
คือที่ทุกป่อง
และ
ถึงเอ๋สะดวกแบบนี้
ช่องนี้
อร่อย
จุ๋มค่ะ
เลยครับ
จุ๋มเอ
แบบนี้
นี่